สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยาจัดงานพะเยาแฟร์โชว์เคส 2023 จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน SME เกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 17-21 สิงหาคม 256 ณ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงบริเวณ Fin Zone ชั้น 1 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายเทวาปัญญาคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงานพะเยาแฟร์แอนด์โชว์เคส 2023 โดยมีนางสุภมิตรเต็งเพ พาณิชย์จังหวัดพะเยากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วยนายสาธิตกล่อมสวัสดิ์พาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสมุทรปราการ และผู้ประกอบการร่วมงานในครั้งนี้ จังหวัดพะเยาโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยาได้จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าพะเยาแฟร์แอนด์โชว์เคส 2023 ภายใต้แนวคิดพะเยา The Heritage of Wisdom พะเยามรดกแห่งภูมิปัญญา เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าจังหวัดพะเยา โดยกำหนดจัดกิจกรรมงานแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน SME เกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกร เพื่อสร้างอาชีพเสริมรายได้ลดค่าครองชีพ หวังสร้างรายได้แก่ชุมชนเกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อย รวมทั้งผู้ประกอบธุรกิจบริการของจังหวัดพะเยาขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งระบบให้เกิดการพัฒนาผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์และการตลาดจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำโดยพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความพร้อมและปรับตัวให้กับสภาวะการเปลี่ยนแปลงและความต้องการของผู้บริโภค การจัดหาช่องทางการตลาดและการจัดทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายและการสร้างช่องทางการขายที่เหมาะสม แก่ผู้ประกอบการและสร้างจุดพบปะสินค้ากับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย ได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มีคุณค่าและช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนไปพร้อมกันสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน SME เกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกว่า 40 ร้าน นิทรรศการสุดยอดผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดพะเยา พะเยาโชว์เคส การสาธิตหรือเวิร์กช็อปและ DIY นำเสนอศักยภาพของสินค้าและบริการของจังหวัดพะเยา กิจกรรมสินค้านาทีทองและลุ้นรับโชคสุดพิเศษตลอดทั้งงาน ทั้งนี้งานแสดงและจำหน่ายสินค้าพะเยาแฟร์แอนด์โชว์เคส 2023 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 สิงหาคม 256 ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 20 น.ณ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง บริเวณ Fin Zone ชั้น 1 จังหวัดสมุทรปราการ
เชิญได้เลยนะคะเลือกดูก่อนได้เลยค่ะอย่างเช่นเสื้อตัวนี้ราคาเหลือแค่200 บาทนะคะ
ขออนุญาตครับจะขอ add ไลน์ เพื่อ
นะฮะใส่แล้วร้อนไม่จริงเลยนะฮะใส่แล้วยิ่งซักยิ่งนิ่มยิ่งใส่ยิ่งสบาย
คนเดินผ่านโอ้ยคนเดินผ่านโอ้ยโอ้ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จังหวัดพะเยานะครับ โดย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยานะครับ ได้ นำสินค้านะครับของจังหวัดพะเยาเรานะครับ ทั้งประเภทของสินค้าที่เป็นผ้านะครับ ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับ ได้ นำมา จำหน่ายนะครับณที่ห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 21 นะครับ ก็เราต้องการอยากจะกระจายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับของจังหวัดพะเยามาสู่ภูมิภาคอื่น เพื่อให้เป็นที่รู้จักและก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ พี่น้องในภูมิภาคอื่นได้ทราบนะครับ ว่าของจังหวัดพะเยาเรามีสินค้าดีๆอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งทางหอการค้าทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาครัฐนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาชิมช็อปแล้วก็ช่วยกันแชร์นะคะ ในงาน PHAYAO Fair and Showcase 2023 ณ Imperial World สำโรงแห่งนี้นะคะ ซึ่งท่านก็จะได้พบสินค้ามากมายนะคะ ร่วม 40 บูธนะคะ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่เป็นความโดดเด่นของจังหวัดพะเยา เราจะมีลำไยปลอดภัยจากสารพิษนะคะ แล้วที่สำคัญ ผลไม้ที่เป็นเพื่อสุขภาพค่ะ อินทผลัมสดๆจากสวนนะคะ จากจังหวัดพะเยา ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ มาร่วมกันจับจ่ายใช้สอยนะคะ เลือกซื้อสินค้าณ Imperial World สำโรง ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 สิงหาคมค่ะ 2566 ค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน